เบิ่งตั้งแต่สวนผัก มันสิน่าเบื่อเนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเบิ่งโซนป่าผลไม้เป็นเกษตรผสมผสานแบบยั่งยืน เพื่อเป็นแนวทางในการทำเกษตรสำหรับผู้ใดมีพื้นที่หลายจักน้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะสวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเบิ่งคูสาคูนี้เนาะจ้าเนาะคูสาคูนี้ซึ่งขุดขึ้นมานี่มีความกว้างประมาณหกเมตร ความยาวประมาณสามสิบเมตรประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีพื้นที่ส่ำนี้ก็สามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิด เพื่อไว้บริโภคเพื่อไว้อยู่ไว้กินไว้ซื้อไว้ขาย ได้ขายจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพปลูกฝรั่งไว้ร่องกลางนี่สามสิบต้น เอ้ยยี่สิบต้นจ้ะพี่น้องยี่สิบต้น ปลูกไว้ยี่สิบต้น ได้เงิน ได้เงินเบิดปี จริงๆถ้ารดน้ำหรือว่าใช้สารเคมีเนาะจ้ะเนาะฉีดพ่นอยู่เรื่อยๆบ่ให้มีแมลงเจาะแมลงกิน ได้ขายทั้งปีจ้ะพี่น้อง เขาสิออกลูกออกหมากให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้จ้ะฝรั่งนี่แต่ว่าแม่ลำไพเฮ็ดแบบวิธีธรรมชาติจ้ะพี่น้อง เอาวิธีธรรมชาติ หลายๆคนก็อาจสิสงสัยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แม่ลำไพพามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะว่าพื้นที่ส่ำนี้หรือว่าคูสาส่ำนี้สิปลูกหยังแหน่ได้กิน อันนี้แม่ลำไพคูสาตัวนี้แม่ลำไพก็สิมี บักพร้าว มะนาว แล้วก็สิมีไอ้บักเขียบหรือว่าบักน้อยนาแล้วก็สิมีฝรั่งกิมจูก็สิมีข่ามีตะไคร้แต่กี้ก็มีตะไคร้อยู่จ้าเขาเบิดแล้วก็สิมีหมากอ่ามะนาวโห่หมากไฟหมากม่วง มีหลายอย่างนะจ้าพี่น้องแล้วแต่เราสิเลือกสรรมาปลูกเนาะเพราะว่า อันนี้มันอยู่กับเราคือต้องการกินหยังอยากกินหยังเราอยากมีหยังเราก็หาอันนั้นมาปลูก เพื่อเราสิบ่ได้ซื้อเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของเราเราอยากเราก็ได้กินบ่ได้ซื้อได้หาบ่ได้เสี่ยงกับสารเคมีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเกษตรยั่งยืนแม่ลำไพบ่ได้ปลูกแต่ผัก แม่ลำไพก็เคยเว้าให้ฟังอยู่นะจ้าว่าแม่ลำไพบ่ได้ปลูกแต่ผักปลูกผลไม้รากไม้ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกทุกแนว คือแม่ลำไพเฮ็ดเกษตรผสมผสานอีหลีจ้ามีเบิดทุกอย่าง แต่ว่าแม่ลำไพปลูกบ่ทันสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวแม่ลำไพสิพาพี่น้อง ไปศึกษาเรียนรู้จักมื้อหนึ่งจ้าพี่น้อง ในพื้นที่ในเขตอำเภอแม่ลำไพนี่ มีแปลงทุเรียนอยู่แปลงหนึ่งเพิ่นใกล้สิได้เป็นหมากแล้วจ้าพี่น้องเพิ่นปลูกได้งามงามแม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเอาแนวทางจักมื้อหนึ่งไปเอาเกร็ดความรู้ภาคอีสานปลูกหมากทุเรียนได้กินได้ขายแม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเอาความรู้จักมื้อแม่ลำไพก็อยากได้ความรู้คือกัน เพราะว่าแม่ลำไพลงมาบ่บ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนแม่ลำไพมาลองผิดลองถูกปลูกทุเรียนหมดสามสิบสี่สิบต้นหมดเงินบ่น้อย เรียบ ไปเบิดไปนำอากาศเบิดจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแม่ลำไพบ่มีความรู้ <laughs> แต่ว่า แม่ลำไพก็เลยอยากให้แนวทางเนาะจ้ะเนาะอยากให้แนวทางสำหรับ สำหรับผู้ที่ว่าอยากเฮ็ดเกษตร อยากเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานอยากปลูกไม้หมากไม้ผลอยากเฮ็ดเกษตรแบบยั่งยืนจั่งซี้แม่ลำไพเลยว่า ถ้าพี่น้องอยากปลูกทุเรียนหรือว่าอยากปลูกพืชลองกอง เงาะอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ พวกนี้คือเขาปลูกยากจ้ะพี่น้อง เขาสิปลูกยาก ดูแลยาก ถ้าเราบ่มีพื้นฐาน มันสิขาดทุน แม่ลำไพก็เลยแนะนำจ้ะพี่น้องอยากให้แนวทางว่าเพราะว่าแม่ลำไพประสบ ประสบกับตัวเองมาแล้วจ้ะพี่น้องขาดทุนบ่น้อย ก็เลยอยากให้พี่น้องหาความรู้ก่อนจ้ะพี่น้องตัวนี้ หาความรู้หาเก็บความรู้ซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเก็บเอาเก็บเกี่ยวเอาความรู้ประสบการณ์ซะก่อนจั่งค่อยมาลงมือทำจ้ะพี่น้องเราต้องเฮ็ดแบบจริงจังอีหลีเด้อจ้ะทุเรียนเงาะแล้วก็ลองกองประมาณนี้แม่ลำไพเคยลองมาเบิดแล้ว แต่ว่าเงาะยังต้นหนึ่ง แล้วก็ลองกองก็ยังต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพปลูกเพื่อศึกษาเรียนรู้แต่ว่า <coughs> ทุเรียนแม่ลำไพลงบึ้ม ลงบึ้มสามสิบสี่สิบต้น บ่มีความรู้ แล้วดินแม่ลำไพอะขุดขึ้นมาใหม่ๆลงมาเฮ็ดใหม่ๆเกษตรใหม่ๆดินยังบ่ทันได้ฟื้นฟูยังบ่ทันปรับสภาพ ดินเป็นดินทรายแต่ว่าขุดขึ้นมานี่เป็นดินเหนียว แต่ว่าพื้นใต้พื้นนานเป็นดินทราย บัดนี้เป็นดินเอียดจ้ะพี่น้องสมัยแต่กี้เป็นดินเอียดเนาะจ้ะเนาะเป็นเอียดเป็นดินเค็ม เป็นดินน้ำซับ เขาเลย มีปัญหาจ้ะพี่น้องปลูกต้นไม้เหลืองไปเบิด ตายเรียบแม่ลำไพขาดทุนบ่น้อยแม่ลำไพก็เลยอยากแนะนำนะจ๊ะเนาะอยากให้แนวทางสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรแบบยั่งยืนอยาก ปลูกไม้หมากไม้ผลถ้าจะเป็นไปทางทุเรียนทางเงาะทางลองกองประมาณนี้เขาเฮ็ดยากแม่ลำไพอยากให้พี่น้องเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์เก็บความรู้จากช่องนั้นช่องนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ อยากให้มีความรู้ก่อนจั่งค่อยเฮ็ดจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่อยากให้พี่น้องเสี่ยงคือมันลงทุนเป็นก้อนเงินเป็นก้อนที่เราได้มาเราก็ แม่ลำไพก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะว่า พี่น้องหลายๆคนได้มา โดยเป็นเงินเก็บ สะสมทางชีวิตหรือว่าไปกู้หนี้ยืมสินมา ถ้าเรามาลงทุนเป็นก้อนปึ๊บเราตั้งความหวังจ้ะพี่น้อง <coughs> เราตั้งความหวังไว้ว่าเราสิต้องเฮ็ดให้สำเร็จเราปลูกนี่เราสิได้หมากได้ผลเราวาดภาพอันสวยหรูแต่ว่าเราบ่เรามองข้ามเรามองข้ามอุปสรรคแล้วก็ปัญหาที่มันสิเกิดสิตามมาเราบ่รู้จักว่ามันสิเกิด ปัญหาแบบใด <coughs> สิมีปัญหาแบบใด สิแย่ส่ำใดเราก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเราก็คิดวาดภาพไปว่าลูกปลูกลงไปแล้วสิได้หมากได้ผล <coughs> สิสำเร็จ เราก็ยังกล้าลงทุน ถ้าพลาดมาคือ เราเสียเงินก้อนจ้ะพี่น้องเฮ็ดเกษตรลงทุนบ่น้อยจ้ะพี่น้องเฮ็ดเกษตรลงทุนหลายเด้อจ้ะพี่น้องลงทุนหลายแต่แม่ลำไพลงทุนอยู่นี่ในพื้นที่เจ็ดไร่นี่เป็นพื้นเป็นป่าผลไม้นี่ <coughs> พื้นที่เจ็ดไร่นี่ลงทุนบ่น้อยจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพก็เลยอยากแนะนำเนาะจ้ะเนาะ ให้เป็นแนวทางให้ศึกษาเรียนรู้ซะก่อนสำหรับผู้ใดสิว่า สิปลูกเอ่อ <coughs> ไม้หมากไม้ผล <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง <coughs> สิปลูกไม้หมากไม้ผล ที่มันปลูกยากยากก็ศึกษาเรียนรู้ก่อนจ้าพี่น้องปลูกพวกนี้ก็ดีคือกันจ้าพี่น้อง แม่ลำไพปลูกพวกนี้สำบายคักจ้าพี่น้องพวก มักเขียบ มักนาว ฝรั่ง มักพร้าว มักม่วง มักมี่ ประมาณนี้จ้าพี่น้องปลูก ปลูกพืชอ่า ปลูกเป็นพืชพื้นฐานบ้านเฮานี่ เขาก็ปลูกง่าย ก็ได้ขายคือกันล่ะจ้าพี่น้อง ได้ขายคือกัน นี่ก็หมากดกดกจ้าพี่น้องนี่สองต้นนี่หมากม่วง หมาก สุอย่างสุแนวจ้าพี่น้อง หลายๆคนอาจสิสงสัยเนาะจ้าเนาะ ว่าแม่ลำไพมาจนว่าสิจบคลิปแล้ว สงสัยว่าตัดต้นฝรั่งคือตัดลงจ้าพี่น้องแม่ลำไพมีเหตุผลจ้าพี่น้องแม่แม่ลำไพสิเว้าสู่ฟังเนาะสำหรับเหตุผลของแม่ลำไพที่ตัดลงยังแต่ตอนนี้เขาขึ้นสูงแล้วจ้าพี่น้องฝรั่งสิฝรั่งสิไอ้ สามปีแล้วจ้าคือเขางามคักต้นเขาสูงสูง บัดที่นี่หน้าแล้งมาบางหันเกือบตายเพราะว่าแม่ลำไพบ่ได้รดน้ำเพราะว่าน้ำเหลือหน่อยบ่มีน้ำรดเขาย้านเขาตายก็เลยต้องรักษารากเขาไว้จ้าพี่น้องรักษารากเขาไว้ก็เลยต้องตัดไว้เพื่อบ่ให้เขาขึ้นไปเลี้ยง ดึงน้ำขึ้นไปเลี้ยงปลายหลาย เขาสิทนบ่ไหวเขาสิบ่พอเลี้ยงลำต้นเขาสิตายจ้าพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสูงแม่ลำไพย้านลมมาแล้วเขาสิหัก <coughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาแม่ลำไพขึ้นหอหรือว่าขึ้นเก็บหมากฝรั่งแม่ลำไพต้องใส่บันไดขึ้น แม่ลำไพเกรงว่าเพราะว่าอายุแม่ลำไพก็หลายแล้ว เกรงว่าย้านพลาดจ้ะพี่น้อง ย้านพลาดจักมือหนึ่งพลาดตกบันไดก็เลย ก็เลยเอาลงซะดีกว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเสียดายเดี๋ยวเขาก็โป่งขึ้นมาใหม่อีกจ้ะกำลังโป่งเลยจ้ะพี่น้องนี่เขาฮอดแต่ถือฝนกำลังโป่งตะปอแต่แปะออกมาโป่งออกมานี่ก็สิเป็นหมากให้ได้กินได้จ้ะพี่น้อง ต่ำๆเก็บง่าย บ่ต้องไปย้านเขาตายดอกจ้ะพี่น้อง เขาบ่ตายมาง่ายดอกฝรั่งนี่เขาทนอีหลีทนจ้ะทนแล้งพร้อม <laughs> ทนแล้งแล้วก็ปลูกง่ายพร้อมอันนี้ฝรั่งกิมจูเด้อจ้ะก็ได้หมากได้ผลก็ได้ เก็บซื้อเก็บขายมาทุกปีอยู่จ้ะพี่น้องก็ได้ซื้อได้เก็บได้ขายมา ทุกปีก็ได้เงินย้อนเพิ่นนี่ละจ้ะถ้าเฮ็ดผักบ่ได้ก็ได้เงินย้อนนี่ละจ้ะแต่ว่าพื้นที่นี่พี่น้อง แม่ลำไพตัดออกตัดออกต้นฝรั่งออกแล้วมันเปลี่ยน เอาหญ้าออกแล้วมันเปลี่ยนแม่ลำไพสิมาปลูกข้าวโพดจ้ะ เพราะว่าฝนมาแล้วน้ำก็มีจักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องถึงฝนบ่ตกแม่ลำไพก็สิดึงน้ำตัวนี้ล่ะ <coughs> ดึงน้ำตัวนี้ล่ะขึ้นมาหดเอาจ้ะพี่น้องดึงน้ำขึ้นมาหดเอาแม่ลำไพสิมาปลูกข้าวโพดแล้วก็สิมาปลูกไอ้ อันฟักทองไว้คุ้มฟักทองเป็นอันน้ำเต้า ให้เขาคุ้มหญ้าจ้ะพี่น้องให้เขาคุ้มหญ้า จังสิบ่ได้เอาหญ้าอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็ ได้ประโยชน์หลากหลายจ้ะพี่น้อง บ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเป็นประโยชน์หลากหลาย แต่แม่ลำไพก็ได้ <coughs> ปลูกได้ผลไม้รากไม้ได้หลายชนิดอยู่จ้าพี่น้องปลูกได้หลายชนิดอยู่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับพื้นที่ ความยาวสามสิบเมตรความกว้างหกเมตรประมาณนี้จ้าพี่น้องสำหรับผู้ใดมีพื้นที่ส่ำนี้ก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้เด้อจ้าปลูกให้หลากหลายไว้เด้อจ้าพี่น้องเฮาปลูกไว้อยู่ไว้กินให้มันมีหลากหลายแต่ว่าเฮาเน้นบางสิ่งบางอย่างคือฝรั่งนี่เขาสามารถอยู่แบบเฮาปลูกความห่างประมาณสองเมตรประมาณนี้ได้จ้าพี่น้องแม่ลำไพปลูกห่างประมาณสองเมตร คู่นี้แม่ลำไพได้ ได้ยี่สิบเมตรเอ้ยได้ยี่สิบต้นจ้าพี่น้อง ได้ยี่สิบต้น คู่นี่ประมาณเนาะจ้าเนาะ คันสามสิบเมตรนี่มันสิอยู่สิบห้าต้นมันสิบ่ถึงบ่บ่ถึงสองเมตรดอกจ้าพี่น้อง บ่ถึงสองเมตรความกว้างประมาณจักเมตรกว่าๆประมาณนี้แหละจ้าเพราะว่าแม่ลำไพปลูกได้ยี่สิบต้นเนาะ แม่ลำไพก็บ่ได้คำนวณว่าแม่ลำไพปลูกอะ ความกว้าง ความถี่ความห่างจั่งใด อ่าสำหรับ คลิปนี้ แม่ลำไพ พาพี่น้องมาเบิ่ง เว้าสู่เพียบมอยพี่น้องฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากเฮ็ดเกษตรผสมผสานอยากเฮ็ด อยากปลูกเฮ็ดเกษตรอ่ายั่งยืนอันนี้เอิ้นว่าเกษตรยั่งยืนเนาะจ้ะเนาะบ่คือเฮาเฮ็ดผัก <coughs> ตัวนี้เฮาเฮ็ดแล้วปลูกแล้วสามารถอยู่กับเฮาได้เป็นสิบสิบปีจ้ะพี่น้อง สามารถขยายต่อยอดตอนกิ่งตอนงาเสียบต่อเสียบกิ่ง ขายได้นำจ้ะพี่น้องบ่แม่นขายแต่หมากแต่ผล สามารถขยายพันธุ์ขายได้นำจ้ะพี่น้องแต่ว่าแม่ลำไพบ่มีเวลายากแต่นำผักคักโพดจ้ะพี่น้องทุกปีแม่ลำไพก็เฮ็ดขายอยู่จ้ะตอน นี่แม่ลำไพก็สิรอซะก่อนจ้ะนี่รอให้เขาโป่งออกมาซะก่อนแม่ลำไพก็สิตอนอยู่ ตอนขยายกิ่งขยายต้น ตอนให้ แบ่งปัน <coughs> เอาออกขายให้พี่น้องป้องปายจ้ะพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพค่ะสิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ แนะแนวเพื่อ ไปเป็นแนวทางจ้ะพี่น้อง สุดท้าย ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนได้จ้าเด้อที่เขามาติดตามที่เขามารับชมช่องทำเกษตรแม่ลำไพจ้า ขอเป็นแรงบันดาลใจขอเป็นแนวทางขอเป็น กำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสู่ต่อไปจ้าสำหรับผู้ใดมีใจรักในการเฮ็ดเกษตรจ้าเฮ็ดเกษตรบ่มีขาดทุนจ้าพี่น้อง มีแต่ยั่งยืนจ้าเกษตรยั่งยืน คลิปนี้แม่ลำไพก็สิจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ